สวัสดีค่ะ คลิป random นะคะ วันนี้พบกับหมอวีเนาะเหมือนเดิมนะคะ วันนี้คลิป random มาช้านิดนึงนะคะ มาในหัวข้อ สิ่งที่คุณเลือกมาถูกทางแล้วหรือยังนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอนะคะ วีก็จับพลังงานของคุณแล้ว ถ้าพลังงานของคุณตรงก็ไปฟังกันต่อ แต่ถ้าไม่ตรงสามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ ถือว่าสารนี้ยังไม่ใช่สารของคุณนะคะ สิ่งที่คุณเลือกนะคะ คุณมาถูกทางแล้วหรือยังนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ เป็นการ jump in วีบอกได้เลยว่า ถ้าคุณนะคะเลือกที่จะทำอะไรที่มันเป็นการผจญภัย adventure หรือทำอะไรที่คุณไม่เคยทำมาก่อน เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากรู้จักสิ่งต่างๆมากขึ้น เป็นสิ่งใหม่ๆที่คุณบุกเบิกนะคะ เป็นเส้นทางใหม่ที่คุณ ไม่เคยทำไม่ใช่แค่คุณด้วย แต่คนบนโลกก็ยังไม่เคยไม่เคยทำกันด้วยซ้ำนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เอ่อ อยากได้รับการเปลี่ยนแปลงของชีวิต คือคุณไม่รู้หรอกว่าคุณมาถูกทางหรือเปล่า แต่คุณจะไป เออ แล้วคุณก็เลยมีคำถามอาจจะมีคำถามว่าแล้วทางที่ฉันเลือกเนี่ยมาถูกทางไหมนะคะ และพลังงานก็ตรงเลยนะคะ กับคำถาม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้ คุณกำลังอยู่ในช่วงที่ เออ คุณกำลัง กวดขันตนเอง เพราะคุณเบื่อกับชีวิตเดิมๆแล้ว คุณเบื่อกับความคิดของผู้คนบนโลกใบนี้แล้ว แล้วคุณก็รู้สึกคุณชอบมากๆในสายจิตวิญญาณนะคะ และตอนนี้คุณกำลังกระโดดตัวเข้ามานะคะ เรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณ สายจิตวิญญาณแบบถ่องแท้เลย ใครที่กำลังหลงรักหรือว่ากำลังเอ่อคลั่งไคล้นะคะ <laughs> สำหรับสายจิตวิญญาณนะคะ แสดงว่าคุณนะคะ เป็นเจ้าของคลิปนี้แบบพันเปอร์เซ็นต์อ่านะคะ และนะคะวีก็จับนะคะไพ่ oracle ทั้งหมด เก้า ใบนะคะ ไว้ในมือแล้ว ทั้งหมด สิบ ใบนั่นแหละรวมใบนี้ด้วยนะคะ ก็เรามาดูกันนะคะว่าแล้วนะคะ พลังงานของคุณ แบบนี้นะคะ ไปดูว่าสิ่งที่คุณเลือกนะคะ คุณมาถูกทางแล้วหรือยังนะคะ มาดู energy กันนะคะ สามใบแรก อ่านะคะ สามใบแรกนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สองนะคะ ใบที่สาม for don't for forget don't follow me นะ follow นะคะ แล้วก็ water your garden นะคะ พลังงาน อ่ะ วีไม่อ่านภาษาอังกฤษดีกว่า เดี๋ยวอ่านผิดอ่ะนะคะ เอาตามความเข้าใจที่วีได้ศึกษามานะคะ วีศึกษาแต่ละใบจริงๆ วีไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคน แต่ทุกคนสามารถอ่านได้ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะคะ ก็นะคะ ใบแรกเลยนะคะ มันเป็นการพูดถึงว่าถ้าคุณนะคะ มาเส้นทางคุณคุณสามารถแบ่งชั้นได้แล้วอะสำหรับทางโลกนะคะ และทางธรรมนะคะ ทางธรรมก็คือทางสายจิตวิญญาณ ทางโลกก็คือกายภาพทั้งหมดที่เรามองเห็นได้นะคะ คุณสามารถแยกชั้นได้ว่าสิ่งนี้มาจากอะไร สิ่งนี้มาจากอะไร หรือคุณกำลังได้เจอคนที่สามารถแยกชั้นก็ได้นะคะ เป็นคนที่เอ่อพาคุณนะคะ เดินเส้นทางใหม่ และคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากเดินตามเส้นทางนี้ค่ะ มันเป็นการ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณอาจจะได้พบผู้คนนะคะ ที่เขามีเอ่อพลังงานที่ไม่เหมือนคนบนโลก เออ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าคนเนี้ยมาจากอะไรทำไมถึงดูว้าว แล้วก็ดู เอ่อ มันเป็นตามความเป็นจริงเหมือนแบบในหัวคุณเคยคิดแบบนี้ แต่คุณพูดออกมาไม่ได้อะค่ะ เป็นพลังงานนั้น และคุณนะคะเลือกที่จะศึกษานะคะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันเป็นเส้นทางใหม่นะคะ สิ่งที่คุณเลือกนะคะ และตอนนี้คุณกำลังที่จะบำรุงดูแลตนเอง ร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณคุณได้กลับมาที่ตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณได้เอ่อเปล่งประกาย เริ่มกำลังขัดสีฉวีวรรณ แล้วคุณก็รู้สึกว่าร่างทองออร่าของคุณเริ่มออกขึ้นเรื่อยๆ เป็นพลังงานของคนที่ คุณนะคะ ถ้าคุณมาถูกทางแล้วคุณ เอ่อ ถ้าคุณเลือกมาทางนี้แล้วคุณถามว่ามันถูกทางไหม วีบอกเลยว่าโคตรถูกทางนะคะ ถูกทางมากๆด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณทำนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องแบ่งแยกตัวเองอะค่ะ ออกจากโลกใบนี้ ซึ่งมันลำบากมากนะ วีบอกให้ว่ามันเจ็บปวด เพราะว่ามันจะได้ทำในสิ่งที่เรา ไม่ได้ทำแล้วอะ เช่น อะไรที่มันสุขชั่วคราว เอ่อ หรือทำอะไรที่มันง่ายๆอะค่ะ มันเป็นอารมณ์ของแบบคุณจะไม่ได้ทำเหมือนเดิมแล้วอะ ที่อยากไปเที่ยวไหนก็ไป อยากทำอะไรตามใจก็ทำ อยากบอกรัก อยากเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย มันทำได้ แต่ตอนเนี้ยมันทำไม่ได้แล้ว ทุกอย่างมัน มันต้อง เอ่อ อยู่บนความถูกต้องทำนองคลองธรรมอะ มันเลยทำให้เนื้อหนังของคุณน่ะ หรือร่างกายของคุณนะคะ มันกรีดร้อง เออ เข้าใจใช่ไหม มันรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะทำได้เหรอ สายจิตวิญญาณเหมือนอารมณ์แบบกูจะไปนั่งสมาธิได้เหรอนานๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณรู้นะว่านั่งสมาธิมันดี แต่คุณแค่รู้สึกว่ามันเมื่อย นั่นแหละคือการที่คุณกำลังถกเถียงกับเนื้อหนังอยู่นะคะ จิตวิญญาณของคุณกำลังต่อต้าน จิตวิญญาณของคุณบอกว่าดีทำได้เลย แต่ร่างกายบอกว่าแม่งเมื่อย แม่งนานนะ แม่งไม่ได้ไปเที่ยว แม่งไม่ได้สนุกนะ ไม่ได้เออทำอะไรอย่างที่มนุษย์แม่งเขาทำกันตอนเนี้ย ที่ทำตามบันเพอใจแล้วบอกว่ารักตนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ผลที่ตามมาก็คือคุณจะไม่ได้มีเอ่อการนิ่งของจิตวิญญาณอะไรแบบเนี้ย เนี่ยมันเป็นผลกระทบนะคะ สาม layer ร่างกายจิตวิญญาณและความจริงค่ะ คุณกำลังอยู่ใน เวอร์ชันนี้เลย ถ้าคุณอยู่ด้วย แล้วถ้าคุณแบบ เออ กูอยู่ในแบบนี้เลยแม่หมออะไรเงี้ย แล้วทางที่เลือกมาถูกไหมนะคะ อ่ะ โอเค เปิดให้ครบ ทั้งเก้าใบนะคะ โอเค อันนี้ นี่นะคะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ผมอะไรเงี้ย อ่ะ นะคะ ก็จะช้าหน่อยเพราะว่ามันเป็น Oracle นะคะ วีหยิบ Oracle มาอ่านให้ทั้งหมดเลยนะคะ อยากลองสิ่งใหม่ๆนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณแม่งเป็นเหมือนที่วีพูดเลย พลังงานของคุณใช่นะคะ วีบอกเลยว่าตอนนี้อำนาจของพลังงานอ่ะ มันกำลังซึมซึมซับไปไปที่ตัวคุณ พลังนะคะ อำนาจ นะคะ ความเห็นอกเห็นใจของคุณอ่ะ เนี่ย ผู้คนเข้ามาเป็นเงาสะท้อนให้คุณ แล้วคุณเริ่มอยากที่จะ พอคุณเริ่มเป็นคุณในเวอร์ชันที่ดีขึ้น คุณเลยอยากกลับไปเป็นเงาสะท้อนให้คนอื่นอีกครั้งหนึ่ง ตอนแรกผู้คนเข้ามาเพื่อที่ทำให้คุณเรียนรู้ว่าเนี่ยไม่ใช่ตัวคุณ เนี่ยไม่ใช่ฉัน เนี่ยไม่ใช่ฉัน และสุดท้ายคุณได้ค้นพบตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด คุณเรียกพลังภายในกลับมา คุณอุทิศตนนะคะ ด้วยด้วยหัวใจ ด้วยแรง ตอนนี้คุณกำลังมีชีวิตที่กำลังอยากจะเคลื่อนไหวด้วยสิ่ง ด้วยสิ่งที่ดี คุณกำลังอยากเข้าสายจิตวิญญาณอย่างแท้จริงเลยนะคะ และคุณกำลังกำเนิดเกิดวิสัยทัศน์ขึ้นมาใหม่ คุณกำลังสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมา คุณกำลัง นำข้อความต่างๆส่งถึงผู้คนนะคะวีรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในเวอร์ชันที่เป็นคุรุเลยนะคะมีความรักมีอำนาจในการเรียนพึ่งพาอาศัยนะคะอำนาจขอบเขตที่คุณมีคุณสร้างมันด้วยพลังที่เกิดจากความสามัคคีและความสมดุลจากภายในวีบอกเลยว่าพลังงานของคุณขับเคลื่อนมากๆแล้วมันกำลัง jump in อ่ะมันกำลังเข้ามาในโลกคุณกำลังเอาจักรวาลมาไว้ในโลกคุณกำลังอยู่ในสวรรค์บนดินนะคะผู้คนกำลังทำอะไรคุณไม่ได้เพราะคุณเรียนรู้ที่จะเคลื่อนไหวไปกับเขาแต่ไม่ได้เป็นของเขาคุณรู้ผิดรู้ไม่ผิดนะคะแต่คุณไม่ได้เป็นของผิดหรือไม่ผิดคุณรู้ดีรู้ไม่ดีแต่คุณไม่ได้อยู่ทั้งฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดีคุณรู้เอ่อทางโลกและทางธรรมแต่คุณอยู่ตรงกลางตอนนี้คุณกลายเป็นบุคคลที่แล้วคุณกำลังเข้าสู่สายจิตวิญญาณขึ้นเรื่อยๆพอคุณรู้แล้วว่าอะไรดีอะไรไม่ดีและตอนนี้มันกำลังผลักคุณนะคะเข้าสู่สิ่งที่ดีที่สุดแต่ดีที่สุดในที่นี้คือดีสำหรับตนเองนะคะคุณนะคะปูเส้นทางใหม่ให้ตัวเองและกำลังปูเส้นทางใหม่ให้กับผู้อื่นคุณกำลังแบ่งชนชั้นของเอ่อจิตวิญญาณได้คุณกำลังผจญภัยและพี่บอกเลยว่าเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่คุณก็คาดเดาไม่ได้เช่นเดียวกันและพี่บอกได้เลยว่าทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณได้เจอ message นี้หรือได้เจอ random นี้นะคะคุณจะสำเร็จแน่นอนคุณจะสำเร็จคุณจะมั่งคั่งคุณจะมั่นคงคุณจะราบเรียบแต่ วีบอกได้เลยว่าคุณไม่สามารถที่จะ ประเมินความสำเร็จของคุณในวันในอนาคตได้เพราะมันยังไม่เคยเกิดขึ้นกับใครสักคนบนโลกใบนี้และคุณที่ผ่านมาเจอนะคะคือคนรุ่นแรกนะคะและวีขอท้าทายให้คุณนะคะเป็นพยานเป็น บุคคลนะคะที่ยืนยันว่าคุณกำลังทำสิ่งนั้นอยู่และถ้าสำเร็จนะคะเราจะมายืนยันร่วมกันด้วยอุ๊ยพลังงานดูยิ่งใหญ่มากนะคะก็ครบถ้วนแล้วสำหรับแรนดอมในวันนี้นะคะก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากนะคะคอร์สเรียนนะคะไพ่ผ่านจิตวิญญาณและความจริงนะคะมาฝึกเรียนไพ่เจ็ดสิบแปดใบไปกับวีนะคะแล้วก็ พัฒนาตนไปด้วยกันนะคะจ่าย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคือจบนะคะแล้ววีก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆมีกลุ่มปิดให้ค่ะและนะคะรับปรึกษาดวงนะคะปรึกษาการงานการเงินทุกอย่างผ่านไพ่ทั้งหมดเลยนะคะวีไม่ได้เลือกว่าวีจะเอาไพ่อะไรให้คุณแต่วีจะให้ทั้งหมดที่วีมีณปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้น สิบห้า นาที สองร้อยยี่สิบห้า บาท สามสิบ นาที ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท และหนึ่งชั่วโมง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนวันนี้วีไปแล้วขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกการติดตามมากๆนะคะขอให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จและก็บากบั่นไปสู่เส้นชัยนะคะที่เรากำลังบุกเบิกเส้นทางใหม่กันค่ะทุกคนวีเชื่อว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นอีกมากมายวันนี้ไปแล้วค่ะ